สวัสดีครับผมนะฮะก็สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับทั่วประเทศไทยเลยนะครับนะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาอธิบายนะครับให้น้องท่านหนึ่งเขาฟังนะครับว่า เขากำลังเนี่ยจะโอนเงินก่อนเนี่ย 6,000 บาท แต่ก็ดีนะครับที่ยังไม่โอนนะครับหรือว่าไม่มีเงินก็ไม่รู้นะครับสถานการณ์ตอนนี้นะครับคือยังไม่โอนนะครับก็โอเคที่ยังไม่โอนนะครับนะน้องเขาก็ส่งรูปมาให้ผมนะรูปตั้งแต่คุยในไลน์นะครับหรือรูปบริษัทนะที่ส่งมาให้นะครับเขาจะกู้เงินเนี่ย 60,000 นะครับ ผมก็บอกว่า ไม่ต้องโอนนะโอนก่อนเนี่ยมันเท่ากับว่าเจอมิจฉาชีพนะครับ นะ 6,000 นะครับที่จะโอนไปเนี่ยไม่ต้อง นะมันไม่ได้เงินหรอก 60,000 นะครับแล้วน้องเขาก็พิมพ์มาว่าแต่มันบริษัทมันมีอยู่จริงนะพี่ นะในไลน์นะครับผมเห็นว่ามีการส่งรูปบัตรพนักงานไหมเขาดูนะครับ พนักงานสินเชื่อ นะฮะ ผมบอกว่าบล็อกไลน์ไปเลยไม่ต้องคุยเนี่ยแค่นี้ก็จบแล้วนะฮะแต่ถ้าผมไม่โอนตัง 6,000 เนี่ยเขาก็จะฟ้องร้องผมนะ แล้วใครจะมาฟ้องอ่ะมันไม่มีใครฟ้องหรอกครับนะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันแบบเปิดอกกันนะมาพูดคุยแบบว่าสบายๆนะเหมือนไม่ใช่การทำคลิปเลยนะครับเอางี้ น้องนะ บริษัท ที่ส่งมาให้ดูเนี่ยนะครับน้องเข้าไป search นะ เจอเบอร์โทรเมื่อไหร่ลองโทรเข้าไปดูสมมุติมันมีอยู่จริงนะครับผมก็บอกว่า บริษัททุกบริษัทนะครับที่มันส่งมาเนี่ยมันอาจมีอยู่จริงนะครับ นะ น้องคุยกับใครถามชื่อมันน้องโทรไปเลยนะครับ search เบอร์นะไม่ใช่ว่าโทรเบอร์มือถือที่มันให้มานะโทรมาก็เจอแต่มันอะ น้องโทรเข้าไปเลยชื่ออะไรพนักงานชื่อจริงชื่ออะไรนามสกุลจริงชื่ออะไรโทรเข้าไปในบริษัทเลยมันจะมีเบอร์อยู่แล้วเบอร์บริษัทอะนะเอาเบอร์บริษัทนะไม่ใช่เอาเบอร์มือถือ โทรเข้าไปดิ ได้คุยกับผู้หญิงคนนี้ไหม คุยกับผู้ชายคนนี้ไหม อ้าวสมมุติถ้ามันมีชื่อนี้อยู่จริงได้คุยกับผมไหมเอาไม่ได้คุยบริษัทเราไม่ได้ทำเรื่องสินเชื่อ ไม่ได้ทำธุรกิจนี้อ้าวน้องงงไหมล่ะถ้าอย่างเงี้ย โทรไปเลยกลัวอะไรนะอยากรู้นี่นะครับก็โทรเข้าไป นะคุณคุยกับใครอยู่นะครับ สินเชื่อเนี้ยต้องโอนเงินก่อน 6,000 ถ้าถามว่ามีอยู่จริงอ้าวเดี๋ยวมันก็นัดอ้าวนัดเจอคุณไปอ่ะไม่เจอมันแน่ นะ 1,000,000% แอบอ้างหมด เอาเรื่องจริง โอนไปอ่ะคุณโดนแล้ว 6,000 แต่คุณจะโดนอีก เชื่อไหมถ้าคุณโอนไปแล้ว 6,000 เนี่ย คุณจะโดนอีกนะครับให้เอาสัญญาทำนู่นทำนี่เพิ่มเงินมาอีกเอาคุณบอกว่าคุณโอนไปแล้วเนี่ยหาเงินไม่ได้แล้ว นะขอเงินคืน ตายครับไม่มีทางได้คืนมันบอกว่าอ๋อ เอาเงินคืนไม่ได้คุณต้องทำให้ครบขั้นตอน นะคุณจะยกเลิกไม่ได้ขอเงินคืนไม่ได้ถ้ายกเลิกเนี่ยคุณจะโดนฟ้องร้อง นานเป็นไงเล่าแล้ว 6,000 น่ะทำไงอ่ะ เอาคืนที่ไหนอะครับ เอาสมมุติคุณจะเอาคืน คุณก็ไปบริษัทนี้ดิคุณลองไปดู จะเจอตัวมันไหมไอ้พวกมิจฉาชีพแอบอ้างเนี่ยจะเจอไหมล่ะ สมมุติคุณไปบริษัทจริง ไปเจอบริษัทนี้จริง เขาจะถามคุณเลยคุณคุยกับใคร บริษัทเราไม่ได้ทำเรื่องสินเชื่อคุณคุยกับใคร ใครแอบอ้างเราไม่รับผิดชอบอ้าว ไม่ซวยเหรอ <laughs> คือทุกวันนี้มิจฉาชีพมันเยอะ ระวังระวังไว้ก็ดีนะครับ ห้ามโอนก่อนจำไว้ อย่าโอนก่อนอันนี้เรามาคุยกันแบบธรรมดานะเหมือนไม่ได้ทำคลิปเลยนะ เห็นไหม ขนาดเราได้เงินมาเนี่ยในแอปสินเชื่อธรรมดาเนี่ย ได้เงินมาก่อนแล้วเนี่ย เอามันยังโกงเรื่องนี้เลยระยะเวลาชำระกำหนดนะครับดอกเบี้ยสูง พอเราโอนใช้คืนไปแล้วมันบอกยังไม่โอนใช้คืนก็มี เยอะแยะ นะพอโอนไปแล้วอ่ะโอนมาให้เราอีก2ยอด3ยอดให้เป็นหนี้โดยอัตโนมัติก็มีก็เยอะ แต่อันเนี้ย ผม ให้ความสำคัญเป็นพิเศษ โอนก่อนโคตรเจ็บอ่ะโคตรช้ำอ่ะ แล้วคุณจะมาคิดได้ภายหลังว่ารู้งี้ไม่น่าโอนเลย รู้งี้รู้งั้น ช้ำครับเสียเหลี่ยมเปล่าๆคุณก็บล็อกไลน์ไปก็จบแล้วนะ ก่อนบล็อกเนี่ยด่ามันด้วย ให้ไปหลอกพ่อแม่มันเถอะ ชิวๆเบาๆพอแล้วก็บล็อก เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพเป็นอย่างนี้หมดแหละรู้ๆกันหมดแหละนะเจอมาหมดแล้วไอ้สไตล์แบบเนี้ยอ่อนมากกระจอกมากพวกมิจฉาชีพอะ อย่าไปโอนไร้สาระบล็อกไลน์ก็จบแล้วไม่ต้องคุยไม่ต้องเรื่องเยอะมันจะฟ้องร้องได้ไงมันเป็นโจร